สวัสดีจ้าพี่น้อง เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาอีกแล้วเนาะ ตอนแรกข้อยก็ว่าสิบ่พากย์เด้พี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปย่างเล่นตลาด แล้วก็หาเบิ่งของนำแม่คงแม่ค้านะ แต่ว่าบัดไปในตลาดแล้วเพิ่นเปิดเพลงว่าพี่น้อง อื้อ ข้อยย้านติดลิขสิทธิ์ มันสิบ่ได้เงินน่ะนะ <laughs> ย้านติดลิขสิทธิ์พี่น้องมันสิบ่ผ่านง่าย บัดนี้ข้อยก็เข้ามาในตลาด มันเป็นตลาดนัดอยู่อุดรจ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าอยู่แถวใดวะ เออ พ่อใหญ่อ๋อยบ่อยู่ข้อยบ่ได้ถามเลาว่าอยู่แถวใด อั่น ข้อยก็ย่างเข้ามา ข้อยก็มาตะเว็นโพดพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้อยเข้ามาบ่ายสองกว่าเกือบบ่ายสามแม่ค้าเพิ่นก็กำลังตั้งแผง บ่ทันมีของขายหลายอยู่จ้า เออ ข้อยก็ย่างเลาะเล่น เอ้า ป๊าดแม่ใหญ่เลาปั้นอิหยังนี่ ปั้นอั่นผักขี้เหล็กพะนะพี่น้อง ปั้นละสิบบาท โอ๊ย เป็นตาพอซื้อแต่ตายว่า ซื้อแล้วก็เอาไปต้มอีกเนาะพี่น้อง ห่าเที่ยเลาต้มบ่ บ่ทันจืดนะ โอ้ เบิ่งอั่นร้านเนื้อวัวแหม โอ้ย อยากกินก้อยเดะ คือสิแซ่บ อันนี้ก็เป็นต้ม ต้มเปื่อยๆหอมหวยหวย <laughs> ข้อยก็ย่างเลาะแล้วจ้า แต่ว่าร้านค้าเพิ่นบ่ทันได้ตั้งแผงหลาย ตลาดก็ใหญ่เติบอยู่ แต่ว่าข้อยมาตะเว็นนั่นนะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาพ้อร้านอาหารบ้านนอกบ้านนอก <laughs> ข้อยก็สิมาเอาซุปหน่อไม้ดอกจ้า เลาว่าซุปหน่อไม้อ่อนอ่อนหน่อไม้สดว่าซั้น อื้อ ตาแซ่บแท้ ถุงละยี่สิบบาท ข้อยก็เหลียวไปเห็นแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง <laughs> ฮ้วย แนวข้อยมักเดะพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนัง ข้อยก็เลยเอาถุงละยี่สิบคือกันจ้า แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวใหม่นำเลา ข้าวเหนียวใหม่ถุงละสิบบาท ร้อนร้อนเลยพี่น้อง ว้าย มันก็เข้ากันมับพู้นล่ะเนาะ พู้น อันนี้เพิ่นก็ขายข้าวสารเป็นกิโลนำจ้า ข้าวหอมมะลิกิโลละสี่สิบบาท ป๊าด หมากพริกติจ้าพี่น้องนี่ หมากพริกหวานบ่ค่ะ เห็นตั้งแต่หมู่อั่นซุมเพิ่นกินในคลิปเนาะ อุ๊ย หมากแลดิดก็มี อุ๊ย ตาแซ่บแท้ ผักเดี๋ยวนี้ก็ถูกเนาะจ้าเนาะ นี่เด้ ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ข้อยมาซื้อเอาพวงมาลัยก่อนเด้อ เอาพวงมาลัยไปไหว้แม่ย่านางรถก่อนจ้า ข้อยก็มาซื้อพวงมาลัยนำ เอ่อ แม่ค้ายี่สิบบาทพี่น้อง บางหม้องก็ขายสิบ บางหม้องก็ยี่สิบเนาะ ก็แล้วแต่ คือว่านั่นล่ะ ข้อยก็มาเห็นนั่นร้านลูกชิ้นคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ไข่ปิ้ง บ่อยากไข่ปิ้ง ข้อยก็มาเอาอั่นลูกไส้กรอกจ้า อันละห้าบาทพี่น้อง ข้อยก็เอายี่สิบบาทนี่ ข้อยก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย จักได้หยังแหน่ พู้นซีโว่ซีเว่เห็นผัก ผักก็ถูก แม่นพี่น้อง ข้อยมาพ้อปูม้าตัวละสิบบาท ขายเป็นตัวเดะพี่น้อง เบิ่งอะ เพิ่นขายอั่นพวกอาหารทะเลแหม อื้อ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ อีพ่ออีแม่ข้อย โอ๊ย ข้อยมาคิดฮอดอีแม่แท้น้อ เลามักกุ้ง โอ๊ย ถ้าได้เมียบ้านก็สิซื้อไปฝากเลาอยู่จ้าพี่น้อง เอาข้อยมาเอาหมากถั่วไปกินกับซุปหน่อไม้ก่อน เพราะว่าข้อยซื้อซุปหน่อไม้เดะ หมากถั่วก็มัดละสิบบาทพี่น้อง โอ๊ย มัดบักใหญ่หนึ่งเอาโลด หน้านี้ก็หน้าผักถูกเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คางปลาหมึก ป๊าด มาเป็นตาแซ่บแต่ไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดซะแล้วเนาะ เฮ็ดยำเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูด โอ๊ย บอกมาแล้ว กินกับเบียร์เย็นเย็นคือสิแซ่บเว้ย เบิ่งเฒ่านี้ เลาสิลูบใส่แต่ลอตเตอรี่พี่น้อง เลาบ่มีประโยชน์อีหลีเดะ เฮ้ย บอกมาแล้วข้อยซัง มากินข้าวนำกัน ข้อยไปย่างตลาดคลองถม ไปย่างตลาดนัด ตลาดนัดนี่ล่ะบ่แม่นคลองถมดอกพี่น้องข้อยไปได้อั่นแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ <laughs> ใส่หนังจ้าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะใส่หนังงัวเดะมาสิซิมให้พี่ให้น้องเบิ่งอื้อพี่น้องเอ้ยหอม เพิ่นใส่อั่นผักขานำเพิ่นใส่ผักขานำพี่น้อง หรือคนไทยเรียกชะอมไหมมันก็เข้ากันมับโลดแหล้วอืมอืมอย่าบอกว่าแซ่บแรงอืมหอมกลิ่นอั่นกลิ่นอั่นหนังงัวเบิ่งเบิ่งพี่น้องเห็นบ่จ้าอื้อยกขึ้นสูงสูงเบิ่งหนังงัวเดะนี่พี่น้องเพิ่นคือให้หลายแท้ถุงละอั่นยี่สิบบาทหนึ่งเดะพ่อใหญ่อ๋อยบ่แพงเดะถุงละยี่สิบบาทหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋าอืมบ่แพงพอกินของเพิ่นชื่อว่าสิกินได้เด้อพี่น้องต้มน้ำหืมอั่นเราต้องมาต้มน้ำหืมออกประมาณสามรอบแล้วเราจั่งสิสามารถแกง แกงมันก็แกงลาวๆพี่น้องใส่น้ำปลาแดก ทุบตะไคร้เพิ่นใส่หมากแข้งใส่ภาพยนตร์วัว <laughs> ใส่หนังงัวนำจ้านี่ใส่หนังงัวใส่ชะอม หรือผักขาบ้านเรามันก็หอมหวนหวนโลดแหมเบิ่งพี่พี่น้องเห็นบ่ขางัวเน้นๆจ่งไว้ท่าตากล้องนำเราอืดน้ำลายอึกๆอยู่บัดนี้ก็มานี่พี่น้องจ้าซุปหน่อไม้อ่อนๆอั่วรั่วนี่อ่าเดี๋ยว แล้วก็ผักเราหมักถั่วจ้าพี่น้องถั่วมันละสิบบาทกรอบๆเลย มากินกับอันซุปหน่อไม้มันก็เข้ากันน่ะเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมสิชิมไปให้หน่อไม้อ่อนๆอืมอืมอืมเจ้านี่เฮ็ดแนวกินแซ่บมานี่พี่น้อง ซื้อไส้กรอกไส้กรอกอีสานสามไม้ห้าสิบเพิ่นบ่ได้ปิ้งดอกพี่น้องเพิ่นอบเอาจ้ะมันจั่งอบเหลืองๆแบบนี้เลย พี่น้องตุข่อยก็กินเทิงรถอีกเด้อจ้ะกินเทิงหน้ารถแต่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหมู่เราก็ออกมาเฮ็ดงานน่ะนะก็เลยได้กินเทิงหน้ารถอันนี้ก็ข้าวใหม่ข้าวเหนียวใหม่เม็ดสวงหลวงเลยพี่น้องงามบ่ข้าวเหนียวใหม่อ่อนๆเลยพี่น้องข้อยมักอันนี้ข้อยมักอันแกงผักขี้เหล็กแล้วแกงแซ่บจ้ำเนาะพี่น้องเนาะอืม
นี่ล่ะข่อยแนวข่อยมัก ข่อยอยากมาโดนแล้ว ที่ว่าสิได้กินพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆ ใช้เวลาจะว่าจักชั่วโมงได้ซื้อว่าสิต้ม ผักขี้เหล็ก อืม จืด เพราะว่ามันมีรสชาติขม เราต้องต้มจักสามน้ำเนาะ อันนี้ก็ ซุปหน่อไม้อ่อนๆเนาะ มันคือจั่งได้น้อย เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้อ่อนๆ เพิ่นสับมาใหม่ๆจั่งซี้น่ะจ้ะ เพิ่นก็ซุปใส่อั่น เพิ่นก็ซุปใส่ผักหอมเปรย์ ผักหอมบัว ใส่หมากพริกดิบ ถ้าแม่นบ้านข้อยก็สิเอาใส่อั่น อั่นข้าวคั่วนำพี่น้องมันจั่งแซ่บ แซ่บ กินกับ หมากถั่วพี่น้อง เข้ากันอีหลี อืม แซ่บแต่ว่าสิกินหยังแหน่พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เอา คำสุดท้ายพี่น้อง อันกินใส่หนัง กินหนังจักคำกึดกึดกึดดีดีจ้ะ อืม ได้ยินเสียงหยำบ่พี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย